สวัสดีครับพบกับผม Toey นะครับผมโอเควันนี้ผมก็จะมาเล่น Riktor นะครับผมในตำแหน่ง Roaming Support นะครับผมเกมนี้ก็อยู่ใน rank Con กี่ดาวแล้วก็ไม่รู้นะครับผมก็คลิปนี้ก็อัดไว้ค่อนข้างนานนะ ก็เพิ่งมีเวลามาพากนะครับผม โอเคเดี๋ยวเกมนี้ก็อ่าเราวิ่งขึ้นมาเลน offlane ก่อนนะครับผมเพราะว่าเราจะมาดัก kill ฝั่งตรงข้ามนะแต่ไม่รู้ว่าจะได้ kill หรือเปล่านะ เกมนี้ก็เล่นเป็น Riktor นะครับผมเอา spell อ่าฟิกไอไม่ใช่ดิ spell อะไรวะ execute มานะครับผมกาปิด kill แบบตึงๆเอาเชีย ให้บิโลไปตี creep ก่อนนะครับผม เอ้ยเราเจอมูลาดว่ะแล้วบิโลเข้าทางของอารีนะจังหวะนี้แล้วผมเหมือนผมจะเลี้ยงดาบนะแต่ว่าเป็นดาบน้ำครับปุ้มเรียบร้อยหัวแตกนะช็อตนี้โอ้โหแล้วยืน act เลยครับผม <laughs> อะไรจะขนาดนั้นนะ
ก่อนจะไปรับชมคลิป ขอแนะนำร้านเติมเกม ร้าน Fuyu เติมถูกเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ rate ราคาสุดคุ้มสุดปัง ก่อนจะเติมบอกทางร้านว่ามาจากช่อง Toey ก็จะได้รับสิทธิ์สุ่มวงล้อลดราคานะครับ แล้วก็รางวัลสูงสุด หนึ่งร้อยสิบ คูปอง เพียงแค่กดลิงก์ใต้คลิปหรือว่า add ไลน์ทางร้านไปนะครับผมก็สามารถเติมเกมกันได้แล้วนะครับ ก็ไปเติมกันเยอะๆนะ ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมขอบคุณครับ
โอ้โห เมื่อกี้นี่ทาง อาร์ ดี นี่หัวสั่นเลยนะครับผม อย่างน้อยก็ได้มาหนึ่ง kill นะเพื่อนๆ โอเค เฮ้ย มูลาดมาวะ เดี๋ยวเราพยายาม เอ่อ เติมเกมเยอะๆนะ เอ้ย แล้วโกบูล่าเดี๋ยวผมเล่นปะเนี่ยช็อตเนี่ย เล่นได้นะเพื่อน ตายปะโกบูล่าล่วงว่ะช็อตเนี่ย เอาดีเดี๋ยวผมเลี้ยงดาบน้ำสองทีครับ เรียบร้อยครับผมโกบูล่าแตกนะช็อตนี้ โอ้โห แล้วดู act เลย เอาเรื่องอ่ะโห Riktor ตัวนี้ไม่ธรรมดานะครับผม ฝั่งตรงข้ามมันแอบเล่นแปลกๆนะ ตอนผมเล่นอะจำได้อยู่เหี้ยเหมือน bot เลยเพื่อน แต่น่าจะไม่ใช่หรือเปล่า แล้วมาจ้าเหมือนจะตึงจะจัดเลยช็อตนี้ โอ้โห เก็บสอง kill ป่ะช็อตนี้ โอ้สวยจัดเลยนะมาจ้า โอ้โห เข้าไปเล่นในป้อมเลยนะครับ แล้วสลิมนี่เอ่อหมดสิทธิ์หนีแล้วช็อตเมื่อกี้นี้ สวยจัดๆเลยนะโอเค เปิดมังกรเลยครับผม เกมค่อนข้าง อ่า snowball แล้วนะ เราค่อนข้างเติมเกมมันค่อนข้างโหดนะครับผม ก็อีกไม่กี่วันก็ อาร์ วี ก็จะ re-rank แล้วนะ คือช่องผมตอนนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับ อาจจะแบบว่าลงแต่ว่าฮีโร่เดิมๆเนาะ แต่ว่าช่องผมหลักๆก็ตูเลนก็ จะยี่สิบคลิปแล้วเนี่ย เล่นแต่ตูเลนนะซีซั่นนี้ ซีซั่นนี้ผมเล่นแต่ mage นะครับผม นานๆก็จะมาเล่น roam หน่อยนะ ตำแหน่งหลักก็ไม่ได้เล่นเลยนะครับ มาเบียวตูเลนนะช่วงนี้ โอเค เดี๋ยวรอค่อยๆเล่นก่อนนะครับผม ยังไงโกบูล่ายังไงเอ่ยโกบูล่าเหมือนจะไปล่านะเหมือนล่างจะสองตัวหรือเปล่า แต่ผมก็พยายามจะดักกลางหาเล่นอยู่นะครับ แล้วเหมือนฝั่งตรงข้ามจะไปล่างเอาแล้วโกมูล่าล่วงดิช็อตเนี่ยโอ้โหมายืนอยู่ในพุ่มนะเรียบร้อยครับผมแตกไปหนึ่งนะ โอ้สวยจะจัดเลยช็อตนี้เลยอาดูอินหนีแล้วนะผม แล้วสลิมยังไงเอ้ยสลิมไม่เห็นผมเหรอช้อนไปหนึ่งช้อนไปหนึ่งเรียบร้อยล่วงครับผมโอ้โหสลิมไม่เห็นผม แล้วเจอไฮเตะระบำผีลำไห้นะครับผมจังหวะนี้โอ้โหล่วงเลยนะ โอ้โห มาจ้าถือกับพีเวอร์บอทหรือเปล่านะครับผมว่าตรงข้ามเล่นแปลกๆนะ อ้าวล่าดาวอินยังไงแล้วล่วงดีเงี้ยอาดูอินนะล่วงดีเงี้ยโอ้โหคาป้อมครับผมโอ้โห สกอร์ทีมเรานี่แปดหนึ่งแล้วนะครับผมโอ้โหล่วงนะอาดูอินนะคาป้อมเลยเมื่อกี้นี้ เอ้ยยังไงอะฝั่งตรงข้ามนี่เล่นแปลกๆแล้วนะโอ้ยแล้วรวบสองว่ะ เราตายไปหนึ่งนะผมโกบูล่านะแต่ว่าคีล่ารอดนะครับผมเสียดายจะจัดนะช็อตนี้ ยังไม่ได้กลางนะเนี่ยเอ้ยลิกเตอร์หิวป่ะเอ้ยเอาดีลิกเตอร์หิวป่ะน้องเอ้ยแล้วมาจ้าหิวว่ะแล้วผมโซโลแล้วแล้วผมเข้าแล้วมาจ้าลึกจัดช็อตนี้แล้วผมตายเรียบร้อยทำทำไมวะนั่น นี่มันช็อตโยนนี่ว่ะโอ้โหผมหิวคีล่าจัดๆนะ โอเคไม่เป็นไรเอาไม่ โอ้ลิกเตอร์รั่วเลยช็อตเมื่อกี้นี้แล้วข้างล่างเหมือนจะโดนนะไฮยาเตะนะครับไอ้แล้วฝั่งข้ามเหมือนจะมาแล้วว่าแล้วผมเล่นดีช็อตเนี่ย โอ้แต่มาจ้าตามไม่ทันนะถ้ามาจ้าได้ตีสักสองสามทีนี้น่าจะล่วงนะครับผมฝั่งตรงข้ามนะ แต่ไม่เป็นไรนะเรารีบเล่นไปหน่อยนะไฮยาเตะเมื่อกี้เสียเชิงไปนิดนึงนะครับผม ก็อนุญาต warp กลับบ้านนะครับผม โอเค ค่อยๆเล่นก่อนนะ ไปชิวๆครับเราก็เรื่อยๆนะไม่ต้องรีบนะครับผม แต่ว่าป้อมล่างฝั่งตรงข้ามจะแตกแล้วนะเราไปย้ำอีกสักทีหนึ่งนี่น่าจะได้อยู่นะ ถ้าอาดูอินดักอยู่วะ แล้วซาลิมผมเข้าซาลิมไปหนึ่งทีแต่ว่ายังไม่เปิด ulti นะครับ เอ้ยถอยก่อนนะไฮยาเตะน้องชายพี่เล่นดี ตายปะสลิมอะ ล่วงดีเรียบร้อยโอ้โห จะกระโดดมาเอาไฮยาเตะนะครับช็อตนี้โยนเฉยนะผู้ตรงข้ามนะเล่นแปลกๆนะเพื่อนๆเออแปลกๆแล้วผมว่า ผมก็เลยแบบพิมพ์ไปว่าเอ้ยบอทหรือเปล่าแปลกๆนั่นเล่นอะไรของเขาก็ไม่รู้นะ นะครับผมแต่ปรากฏว่าไม่ใช่บอทนะครับปรากฏว่าฝั่งตรงข้ามรั่วนะครับผม <laughs> โอเค ไปลุยกันต่อนะอย่างน้อยก็ได้ดาวนะ แบบไม่เหนื่อยมากนะครับผมโอเคไปกันต่อ มาจ้า อ้าวมูลาดตายปะเนี่ยอย่างเงี้ยอ้าว ไปผมออกนิดนึงกลัวตายวะโอเคบล็อก damage ไปหนึ่งทีโอ้โหถ้าไปบล็อก damage นี่อาจจะมีโอกาสร่วงได้นะครับผม โกมูล่านี่แม่งแรงจัดๆนะ โอเคตัดมาเลนกลางนะครับผมจังหวะนี้อยากได้กลางฝั่งตรงข้ามนะ แต่เหมือนฝั่งตรงข้ามนี้เริ่มจะฟื้นหน่อยๆแล้วนะผมได้ score kill จากทีมเราไปห้าตัวแล้วนะ เหมือนจะฟื้นหน่อยๆแล้วนะครับผมประมาทไม่ได้นะครับผม เอ้ยแล้วผมโดนนะเนี่ยผมโดนป่ะอ้าวสลิมยังไงช้อนไปหนึ่งอ่ะแล้วผมไม่ได้ช้อนสลิมแล้วช้อนไปอีกหนึ่งทีเรียบร้อยร่วงนะโอ้ โอ้โดนช้อนนะเมื่อกี้นี้สองตัวนะครับเรียบร้อยนะทางของอาร์ดีนี่ก็สลิมนะช็อตที่สองนะครับแล้วหัวสั้นเลยนะโอ้ เรียบร้อยครับผมขออนุญาตกลับบ้านนิดนึงนะเลือดไม่พร้อมว่ะ อุ้ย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 เกือบโดนงัดนะช็อตนี้ร่วงครับเรียบร้อย โอ้โดน skill สองคีล่าหรือเปล่าไม่ได้ skill หนึ่งดิ เอ้ยแต่ก็ได้มูลาดอยู่นะช็อตเมื่อกี้นี้ได้กลางอยู่นะครับโอเคตัดมาก็อ่าลุยกันต่อนะ เอ้ยมูลาดวะเอ้ยมูลาดยังไง ยังไงโอ้ยโอ้ย ผมนี่จ้องจะเล่นอย่างเดียวนะเล่น Riktor นี่โหย teamfight ค่อนข้างโหดนะ เอาดิ เอาดิเล่นปะล่ะ เอ้ยดารินแม่งเช็คว่ะอาดินแม่งเช็คว่ะเล่นป่ะ เอ้ยเราน้อยฝ่าค่อยๆเล่นนะเพื่อน ไอ้สลิมแม่งโยนเช็คว่ะ เอ้ยแล้วอาดูอินจะเช็คพุ่มว่ะเหมือนอาดูอินจะรู้นะว่าผมอยู่ในพุ่มว่ะ เอาไงล่ะน้องไปบนได้นะเอาดี เอ้ย ตายปะน่ะสลิมโอ้โดนผมโดนตันว่ะเอาอาดูอินก่อนเลยเพื่อนๆช้อนไปหนึ่งเทล่วงครับผมอาดูอินนะ เฮ้ยแล้วแอนเนตสวยจัดเลยเพื่อนบล็อกสวยนะ แล้วยังไงแล้วยังไงครับ โอ้โหถือคือต้องออกก่อนนะเพื่อนๆ คีล่ามันรอดวะ ไอ้เกมนี้คีล่าฝั่งตรงข้ามนี่แอบแบกอยู่นะ คีล่าฝั่งตรงข้ามนี่แอบแบกอยู่นะอันตรายอยู่นะครับ โอเคเราไปเติมกลางต่อนะไม่อยากให้กลางเราแตกนะเพื่อนๆอ่ะแล้วโดนเกาเยอะว่ะทางของชาโดไปกินก็ตายจังหวะนี้แล้วงับเข้าพุ่มเข้าป้อมโหตายครับผมแรกๆกันไปนะฉันนี่ แล้วเพื่อนเราก็มาเอา dark นะอย่างน้อยก็ให้อ่าทางของชาโดนี่ยื้อเกมไปนะเมื่อกี้นี้เราก็เลยได้ dark ไปนะครับสำหรับตัวนี้นะ เป็น dark ในช่วงสิบนาทีนะครับผม แต่คีล่าของตรงข้ามนี่ผมว่าเราประมาทไม่ได้นะ หลายๆช็อตนี่แอบได้คิวอยู่นะผมสำหรับคีล่านะผมก็มาดักคีล่านิดนึงนะครับผมแต่เจ้าตัวไม่รู้ไปไหนแล้วนะ ไปไหนแล้ววะเอ้ยอยู่นี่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  เอาปะ ในพุ่มว่ะเอาปะมันคิดว่าจะรอดปะเพื่อนไฮเตะเห็นปะเพื่อนโอ้ไม่เห็นว่ะ เล่นได้นะเพื่อนช้อนดิโอ้มันออกได้ทันว่ะโอ้เสียดายจัดเลยไม่เป็นไรแล้วเข้าอาดูมันก็เลยหนึ่งที โอ้ยเสียดายจะจัดนะถือว่าคีร่ารีเบิร์ตอัปเดตค่อนข้างไวนะครับผมเข้าไม่ทันว่ะ ไม่เป็นไรเอ้ยคีร่าอยู่นี่เพื่อนๆเอ้ยเล่นได้นะ ปั๊มเรียบร้อยตาคากำแพงครับเพื่อนๆอ๋อแล้วเรียบร้อยฮะ อ้าวอาดูอินไม่ใช่อาดูอินอาซาดิมล่วงแล้วโดนกำแพงอ้าวแล้วไอ้นี่อะไรนะ ไอ้ตายด้วยโอ้ยรอดว่ะโอ้มูลาดรอดเฉยนะ ก็มูลานี่ซับให้เพื่อนนะครับผม แต่ใดๆแล้วนะครับผม Riktor นี่คิวไปเจ็ดตัวแล้วนะโอ้โหล้าตึงๆเลยวะคนคนนี้ อาดูอินเจ็บหนักเลยนะ ฝั่งตรงข้ามตายไปสามไอ้เหี้ยแต่ผมไม่ได้เข้าไปว่าเพื่อนนะโหลมาจ้านี่ช็อตนี้กล้าเล่นจัดๆเลยนะ ไอเราตามไม่ทันว่าออกไม่ได้ด้วยนะ คือตรงกี้ผมเข้าไปช่วยมาจ้านี้น่าจะตายคู่หรือเปล่า เพราะว่าเข้าไปแล้วออกไม่ได้นะผมไม่มี flicker นะเกมนี้ execute มานะ โอ้แล้วมาจ้าช็อตเมื่อกี้นี่เป็นช็อตที่กล้าเล่นกล้าโยนเลยนะ เขียนไม่เป็นไร ยังได้อยู่นะ เหมือนฝั่งตรงข้ามนี่แอบฟื้นแล้วนะ คิวมาสิบเอ็ดตัวแล้วแต่ว่าฝั่งเรายังมีโอกาสได้เปรียบอยู่ค่อนข้างเยอะนะด้วยด้วยป้อมกลางด้วยล่ะ ป้อมกลางเรายังไม่แตกด้วยล่ะ แต่ว่าเหมือนแอนเนตจะล่วงหรือเปล่าแอนเนตยังไงเพื่อนรู้ว่ามี ulti ออกได้อยู่นะ สวยอย่างน้อยได้บูนะไอ้คีร่าเนี่ยพุ่มว่ะเอ้ยใครจะเล่นเล่นได้นะ โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรออกออกได้อยู่ครับ อย่างน้อยเพื่อนก็ไม่เล่นนะเอาเอากลางก่อนตอนนี้ทำเว็บกลางก่อน สลิมอยู่บนว่ะ เอ้ยแล้วเอามูเอ้ยรถเรียบร้อยโดนงับ สวยจ้าช็อตนี้เรียบร้อยครับไปลูดอีกหนึ่งนะสำหรับหมูหลาดล่วงไปเลยครับผมโอ้โหเมื่อกี้นี้แต่คีร่านี่ช็อตนี้ออกไปได้นะ โอ้เสียดายจัดเลยเพื่อนๆคีร่าออกไปได้วะช็อตนี้ไม่เป็นไร อย่างน้อยได้มูลาดมานะเอา dark ได้นะพูดถึงอะเนาะ เอา dark ได้นะ ก็อีกไม่กี่วันนะอาทิตย์สุดท้ายก็คีล่านะ ไม่ได้คีล่าแรงแรงก็จะลดละคีล่าเฉยเลย พูดลิ้นพันแล้วไม่ได้พากนานจัดนะห่างหายไปอ่าห้าวันเลยห้าหกวันเลยครับ เกือบเกือบอาทิตย์หนึ่งอะนะครับ แต่ว่าสกอร์เราแปดสองแปดแล้วสกอร์สวยจัดเลยเพื่อนๆ โอเคเราได้ dark มาแล้วว่ะเฮ้ยทำเกมได้นะเอาที
Dark Slayer ออกมาแล้ว
เพื่อนปล่อยล่างว่ะเดี๋ยวเรามาเล่นบนนะอาดูอินพุ่มหน้าวะ เอ้ยแล้วคีล่ามาวะตายปะ โอ้ยคีล่าออกไปได้นะเหลือแต่อาดูอินวะ ตายว่ะอาดูอินเรียบร้อยล่วงฮะอาดูอินสวยจัดเลย อาดูอินนี่ยืนไม่ไหวนะเกมนี้ โอเคค่อยๆเล่นก่อนนะ สร้อยเขียวผมมาละใกล้จะจบเกมแล้วหรือเปล่าเนี่ย เราเอาตายเรียบร้อยเออเรียบร้อยฮีล่าล่วงครับตายนะ อ่ะแล้วได้มาอีกหนึ่งคิวนะโอ้โห ไอคีล่ามาแบบด้อมๆมองๆนี่ล่วงเลยนะเรียบร้อยเจอฮายาเตะล้ำส่วนเข้าไปนะ อ้าวเรียบร้อยมาจ้าไปกินตับเรียบร้อยเรียบร้อยจบเกมครับอ้าวเรียบร้อย โอ้มาจ้าเมื่อกี้เข้าไปกินตับเรียบร้อยเลยเก็บ double kill เข้ามาครับจบเกมนะช็อตนี้โอ้โห จบแบบชิวๆเลย อาดินคงถอดใจแล้วครับผมก็ประมาณนี้สำหรับอ่า Riktor นะครับเกมนี้ก็ฝั่งข้ามมันแอบเล่นแปลกๆนะถ้าผมจำไม่ผิดนี่ อ่าคลิปนี้นี่มัน กี่ดาวแล้ววะ มันเกือบจะร้อยดาวเลยป่ะผมไม่แน่ใจเลยดูดิดูนี่ว่าผม rank อะไรนะจำไม่ได้ว่าคอนกี่ดาวไม่รู้นะ เกมนี้ Riktor อาจจะได้ เอ็ม วี พี ไปนะครับผมโอเค ไปรับไปเลยหนึ่งดาวโอ้โหสวยจัดเลย เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะฮืออันนี้มันร้อยสิบสองดาวนี่มันทีมอะไรกันครับเนี่ยฮัลโหล แต่ก็เข้าใจได้นะครับผมก็ประมาณนี้สำหรับ Riktor นะครับผมในตำแหน่ง roaming support นะครับผมถ้าใครชอบทีมนี้ก็ฝากกดติดตามกดแชร์กด subscribe ด้วยครับผม